สวัสดีค่ะมิมี่นะคะ วันนี้มี่ก็จะมาเล่น Yandere Simulator นั่นเอง โอเค อาจจะดูแบบไม่ใช่สาวยันนะไม่ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ที่ไม่อัดคลิปมานะเพราะว่าเนื่องจากไมค์นี่คือตอนแรกไมค์มิมี่ไปรีเครื่องมาค่ะ แล้วทีนี้ไมค์มี่เสีย แล้วทีนี้ปรากฏว่ามี่ก็ซื้อใหม่ไมค์ใหม่มา ปรากฏไมค์ก็ใช้ไม่ได้อีกไม่รู้ทำไมนะทำไมไมค์ถึงแบบใช้ไม่ได้นะ ก็เลยใช้หูฟังบลูทูธถ้า อันนี้ก็เป็นการ test ไปด้วยในตัวถ้าเกิดไม่ได้ยังไงประการใดนะคะก็ขออภัยด้วยเนอะโอเคมาเริ่มเกมกันเลยกด E ตอนนี้ก็เล่นไม่เก่งหรอกนี่ไม่ใช่สาวยันนะคะ บอกเลย กด E คือมีก็ลองไปหัดเล่นดูแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น โอเค มี่ก็ไม่ขอพากย์เสียงนะคะ เพราะว่า skill การพากย์เสียงของมี่นี่แย่มากๆนะคะ โอเค H ก็ถ้าเสียงนี้แปลกไปก็อาจจะเป็นเพราะไมค์นี่ได้นะคะ เพราะไมค์อันเก่ามันก็แบบเสียงมันจะแหลมขึ้นนะ ถ้าเห็นว่าเสียงต่ำลงก็ไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่าเสียงนี้ก็ไม่ได้แหลมขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะคะที่เราชอบ ยืดใหม่ใหม่ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแก๊งอะไรสักอย่าง อันนี้นะคะ เวลาที่เราต้องการจะไม่ให้มีเสียงเพลงกดตัว M นะคะ โอ้โห มาทีนึงอย่างดัง หนูเสียงก่อน ถ้าเสียงนี้เบาลงไปด้วยก็ขออภัยกันด้วยนะคะ เพราะนี่ไม่เก่งใช้หูฟังแบบนี้จริงๆ เป็นหูฟังบลูทูธเนาะ โอเคค่ะ ก็เวลาจะเปลี่ยนทรงผมกดตัว H นะคะ ถ้ากดตัว J เนี่ยนะ มันจะกลายเป็น เหมือนเป็นฆาตกรไปเลยอะกดตัว J แต่ว่าถ้าใส่ชุดแบบนี้อยู่กดตัว J ก็ไม่เป็นไรแล้วนะคะ แต่แบบยังไม่เปลี่ยนทรงผมกดตัว J แล้วยังไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะ เราก็จะขึ้นไปเรียนกันดีไหมเอ่ย วันนี้วันจันทร์นะคะ เดี๋ยวนะ อย่าใส่ยาผิดไว้ในข้าวของหญิงผมม่วงนะคะ ผมม่วงเดี๋ยวพาไปดูก่อนที่ผมม่วงนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตเพิ่มพ็อปก่อน กดตัว O นะคะ นี่จะเอารุ่นพี่เนอะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำบางอย่างก่อนอยากหาห้องน้ำไว้เห็นพี่แป้งเขามีห้องน้ำแล้วก็แบบ กดคนลงส้วมได้เลยอ่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณครูของเราเองดู ไซส์แบบ คุณจะเป็นคุณครูเหรอคะอะไรอย่างงี้ นี่ก็จะเป็นไซลิงนะคะ แล้วก็มียานอนหลับแล้วก็จะเอาไว้ดีไหมเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพอ 7:15เนี่ยเขาก็จะมาเดินมาเลยนะ เดินแบบ อยู่นิ่งๆใช่ไหมคะ แล้วพอ 7:15ปุ๊บ เดินคือแบบเดิน พากันเดินมา ส่วนห้องตรงนี้นะคะ แนะนำนะเข้าไปกรุณาหรี่เสียงเกมของท่าน เพราะว่ามันช้ากว่าตัว M แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกดตัว M รอนะคะ อาจจะได้ อ้าวไม่มีเด็กมาเอ้ย ดีต้องรอประมาณ7:15ก่อนละมั้งไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเขาจะแบบเดินมาโดยอัตโนมัติคนหญิงคนนี้นะคะ ก็ตามเขาไปนะ จะไปห้องคอมไหม ดูเขาก่อนนะคะว่าเขาจะไปห้องคอมปะ เดินตามเขาไปค่ะเนียนๆเอ๊ะทำไมวันนี้มันแบบ เปิดประตูเอาไว้ บอกเลยว่า skill การพากย์เสียงของมี่ต่ำมากนะคะ บอกเลยเนอะ กรุณากดตัว M รอนะคะ เพราะว่าเสียงมันจะแบบ <laughs> ฟังนะคะ อ๋อพอดีมี่หรี่เสียงมาเรียบร้อยแล้ว ก็มาคุยกับเขาได้เลย นี่เนาะ ถ้าอยากฟังเพลงก็เข้าไปฟังเพลงกับเขานะ ที่ไม่ทำ speed paint เพราะนั้นเยอะเพราะว่าไมค์มี่เสียนี่แหละนะ เพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไรดี แล้วพอได้ ใช้บุฟองหูบลูทูธเสร็จปุ๊บก็สึกโล่งใจนะคะ โอเค มาเรียนกันเลยกด E พอดีไปเห็นในคอมเมนต์คลิปพี่แป้งมาว่า ให้อัพ chemistry ถึง skill 2ก่อนวันอังคารใช่ไหมที่จะมีหญิงม่วงนะคะ ผมม่วงจะไปกินข้าวข้างบนใช่ไหมคะ ก็จะรอเขานะคะ จึ๊บ นี่มิมี่ก็ไม่อยากพากย์เสียงหรอกนะ เพราะมันจะตลกนะคะ <laughs> นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปนี่จะได้ไล่ดี นี่แล้วมี่ก็บอกว่ามิมี่ลบไหมคะ1.5.2 ไปแล้วนะคะมิมี่โหลด 1.8.3 แต่ว่า MPS นี่เดี๋ยวอาจจะโหลด 1.5.2 มาเล่นด้วยนะคะไม่รู้เหมือนกันนะอุ๊ยคุณพี่ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า หญิงม่วงนะคะ เดี๋ยวมิมี่จะลองพากย์ก่อนแล้วว่าดูว่า skill การพากย์ของมี่เนี่ยมันต่ำแค่ไหน โอเคค่ะ เราก็จะหลบตรงนี้นะคะเอ้ยแต่เรา ไม่สามารถฟัง
You haven't been acting like your usual self lately.
เอานี่ไง
Is something bothering you?
เดี๋ยวนะแปลก่อน
Oh, well, it's nothing.
ไม่มีอะไรหรอก ไม่
If you don't want to talk about it, that's fine.
เอา ไม่เอาละ เดี๋ยวมี่จะเอาเสียงมานะคะ
But remember, I'm your friend, and I'd never judge you for anything.
เนี่ย คุณสามารถคุณบอกฉันมาได้นะคุณไม่เป็นไร
I
เธอไม่เป็นไร
guess there's one thing I want to talk about.
หรอกฉันบอกฉันมา ได้ฉันเป็นเพื่อนของเธอนะ
I'm listening.
ฉันว่า
Ever since my mom died,
ฉันฟังอยู่
my dad's been drinking a lot.
ตั้งแต่ พ่อแม่ฉันตายไปพ่อฉันก็
Sometimes,
ดื่มเยอะมาก
when he's drunk, he comes into my room and...
บางครั้ง เขาดื่ม เขาเข้ามาที่ ห้องฉัน
Forget I said anything. I really, really don't want to talk about it.
เดี๋ยวอยู่ก็เป็นกลายเป็นผ้าเฉยเลย
That sounds really serious.
เขาบอกว่า
What What does your dad do?
เดี๋ยวมี่จะสรุปเรื่องให้ฟังก่อนนะคะ ว่า
Look, I said I don't want to talk about it.
คือ พ่อ ของไอหญิงม่วงอ่ะ
Leave me alone, okay?
คือแบบว่ามัน
You don't have anything to be ashamed of. Just tell me what's wrong.
ไป เรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีเรื่องว่าแบบ
I'm not gonna say anything else. Please, just drop it.
มันอะ คืออะไรอ่ะไม่รู้อะว่ามันพ่อของหญิงคือไอ้มิกุนะคะผมสีน้ำฟ้าๆนะคะนั่นคือบอกว่าเนี่ยแบบมีเรื่องมาคุยกันแล้วบอกว่าทำไมเธอแบบดูแบบเครียดๆอะฉันเพื่อนเธอนะเธอบอกอะไรฉันมาได้หมดทุกอย่างเลยเขาก็เลย บอกว่าเนี่ย พ่อเขาอะตั้งแต่แม่เขาตายอะพ่อเขาก็ดื่มเหล้ามากดื่มเหล้าเยอะนะคะคือแบบ แล้วบางครั้งที่เขาดื่มอะเขาก็จะเข้ามาในห้องของ หญิงม่วงคนนี้นะคะก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยลืมไปเถอะ เรื่องที่ฉันพูดทั้งหมดอะลืมมันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาไม่อยากจะจำแล้วนี่ก็เลยบอกว่าเนี่ย ฉันเพื่อนเธอเธอก็บอกฉันมาสิอะไรอย่างเงี้ยเขาลืมไปเถอะหรือไม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มิวไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรมากหรอกนะ ก็ ให้มี่ได้เวลาแปลบ้าง โอเคค่ะ อันนี้ค่ะมี่จะเอา language กัน อันนี้มี่ว่าเดี๋ยวมี่จะเขียนจดหมายนะคะไปหาหญิงม่วงหญิงผมม่วงนะคะว่า เดี๋ยวประมาณ4 โมงมาพบเราที่ดาดฟ้าด้วยนะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราหาล็อกเกอร์ของหญิงม่วงก่อนหญิงผมม่วงผู้หญิงผมม่วงผู้หญิงผมม่วงนี่ไงเจอแล้ว อันนี้ค่ะ about นี่อันสุดท้าย อะไรไม่รู้เหมือนกันตอนแรกไปดูพี่แป้งมาอะไรอ่ะกดอะไรดักๆไปเพราะว่ารักแปลว่า พวกเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะรักรักรักดัก D R U G เดี๋ยวนะเหล้าหรือว่า เหล้าหรือว่ายาเสพติดวะไม่เป็นไรหรอก On the top แล้วก็ at 4 p.m. F finish โอเค แล้วคือทำจดหมายลาตายยังไงคะ นั่นคือคำถามของมิมี่ค่ะทำจดหมายลาตายยังไงคะก็เดี๋ยวเราก็จะรอทุกคนลงมานะคะแล้วเราก็จะได้ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวมี่จะลองพาไป เดี๋ยวมี่จะลองแนะนำโรงเรียนก่อนนะ แต่ว่าถ้าเกิดได้ยินเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะอันนี้ไว้ที่กลับบ้านนะคะกด E เพื่อ go home เนอะ อันนี้ก็จะเป็น เวลาเราฆ่าศพเสร็จแล้วก็มาใช้ตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นเตาเผาค่ะมีชุดให้เราเปลี่ยนด้วยค่ะ อันนี้เป็น NPC นะคะไม่สามารถฆ่าเขาได้เขาไม่ทำอะไรหรอกเลย
Huh?
มันก็เป็นลง
What's this?
อ๋อเขาพูดแล้วเขาบอกว่าเอ้ยนี่มันคืออะไร
Maybe I should meet them.
บางทีเขาอาจจะไปหาเราก็ได้นี่ ถ้ากรอกอะไรผิดอะค่ะกรอกอันบนผิดนะคะเขาก็จะไม่มาหาเรา ชึบ ทะลุได้นะบอกเลย มักหลายอย่างเตียงก็ทะลุได้อย่างที่พี่แป้งบอก เดี๋ยวมี่จะพาไปดูอะไรเนี่ย วิ่งก่อน ชึบชึบชึบคือเวลามันผ่านไปนานมากค่ะ เดี๋ยวมี่คิดว่าน่าจะเปิด single project ได้แล้วนะ Single project จะน่าจะสั่งก็ล้มเลิกมันไปนะคะปล่อยมันไป โอเคค่ะ มันเป็น bug หลายอย่างของเกมเลยนะคะ นี่แล้ววิ่งผ่านได้อีกโอ้โหมาหา วิ่งไปเลย เกมนี้รู้สึกมันไม่มีเหนื่อยนะถ้าเรากด เห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องวิทยาศาสตร์ สาดน้ำเลย เดี๋ยวนะ อยากได้ยาพิษบ้างอะ เหมือนที่แป้ง <laughs> เราก็จะเดินลงไปรอ อันนี้เดี๋ยวมิมี่จะขอตั้งชื่อให้นะคะว่า หญิงม่วงเนอะชื่ออะไรดีชื่อหญิงม่วง อันนี้ชื่อมิคุนะคะ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยตั้งเดี๋ยวค่อยตั้งเดี๋ยวค่าเวลาตั้งค่าเวลาอันนี้เหรอจะตั้งชื่อเป็น นะ ตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะตั้งชื่อเป็นขนมแล้วกันขนมอะไรสีฟ้าวะ มากะลอง เฮ้ยคนนั้นชื่อนะชื่อมากะลองอ่ะเออนี่ชื่อมากะลองนี่ชื่อมากะลอง นี่ชื่ออะไร อันนี้ชื่อขนมปังมีเชื้อรา สวัสดีค่ะขนมปังมีเชื้อราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีท้อแค่หน่อย อ่ะ ล็อกเกอร์ เห็นนะอ๋อนี่คือ เดี๋ยวดูนะคะ มีหมวกไว้ทำไมไม่รู้พออยู่ใกล้ลุงตี อยู่ได้ลมพี่ปิดไม่ได้ โอ้ยขนมปังมีเชื้อราอันนี้ชื่อว่าขนมปังมีเชื้อรานะคะ ขนมปังไรเชื้อราขนมปังมีเชื้อรานี่ชื่ออะไร สวัสดีค่ะ นี่ชื่อ อะไรค่ะชื่ออะไรนะคะ แล้วส่วนคนนี้ชื่อยายเงาะนะคะ ถึงว่าพี่แป้จะบอกครูว่าครูเงาะก็ตามทีอันนี้ก็ชื่อ ฝรั่ง ไม่ใช่ขนมเลย เป็นผลไม้กับทุกคน ไม่ใช่ผลไม้หรอกไม่ใช่ขนมเลย โอเคเราตามหญิงม่วงไปนะคะ จะตามติดตามเข้าไป แน่หวัดดี หวัดดี หวัดดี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  เราจะรอตามเขาไปนะคะแล้วก็จะรอเขาสักครู่แล้วมันก็เดินธรรมดานะมันไม่วิ่งนะ เดี๋ยวเรา4 โมงนะคะ นี่ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะ ไอ้นี่นะคะบอกเลยมันไม่กลับหรอก นี่เดินเร็วดิ เฮ้ยเดินเด้ ฮะ เห็นอะไรอย่างที่ นี่เห็นไหมคะ เดินดี เอา เดินดิเดิน เอาเดินลงทำไม ดูค่ะบั๊กอีกของเกมนี้อีกบั๊กนึงนะคะดู เท้าค่ะแล้วเดี๋ยวเวลาขึ้นนะดู เราจะทำการผลักเขานะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะคะนี่เราผลักเขาแล้ว เป็นการฆ่าตัวตาย หัวเราะอย่างสะใจมากว่ามันไม่หัวเราะล่ะ จะไปลากศพมากัน โอเคเดิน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 แล้วเดินแล้วเดินแล้วเดินไปวิ่งดิ เดินทำไม บาท2 บาทก็เอา เราจะไปลากศพมานะคะเพราะเราไม่มีจดหมายนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำแบบไม่ได้ตายนะ เขาแค่ตกเป็นอุบัติเหตุเดี๋ยวเรามาส่องกันค่ะสีอะไรสีขาวอ่ะ หวังว่าเบอร์รี่คงไม่อะไรของเรากับเรานะคะ ก็จะลองลากเข้ามาฝั่งนี้ดูค่ะ แล้วซึ่งมิมี่นะคะบอกไอเลย มิมี่เก็บไม้ม็อบไม่เป็น พอเก็บไม้ม็อบไม่เป็นแล้วเป็นไงต่อคะ ก็ต้องกลับบ้านทางไม้ม็อบค่ะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรนี่ก็ขออภัยหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว ไม่ใช่ใครหลายรอบนะมิมี่หลายรอบจะตามเลยนะคะ มิมี่ถ่ายรูปไม่เป็นด้วยตอนแรกจำได้ว่าถ่ายเป็นหนูพอมาเล่นไปเล่นมาถ่ายไม่เป็นเฉย นี่เดินไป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  ซากุระมันยังมาอะไรอีกวะเนี่ย ซากุโระด้วยนะไม่ยังเด็กเมื่อกี้โลกับละซากุโระ ซากุซากุ ซาอะไรไม่รู้ ลากเข้ามาค่ะ นี่เดินเหยียบหัวเพื่อนค่ะ เอ้าอะไรวะเนี่ย กด R นะคะโยนไปเลย อะไรดูสิว่าชุดเลอะไหมชุดไม่เลอะก็เผาเลยค่ะ นี่เราก็ไป E dip ค่ะ เช็ดแล้วก็วิ่งไปค่ะเช็ดก่อน ต้องรีบเช็ดนะ โอ้โหมาเป็นทางยาว โอ๊ยทำไมฉันต้องมาทำเวรอย่างนี้ด้วยฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าเขาที่ไหนเขาตกเป็นอุบัติเหตุเอง แล้วทำไมเรื่องอะไรต้องมาทำอะไรแบบนี้ เดี๋ยวไม่ว่าฉันไม่ต้องเริ่มทำการ .A The Series ต่อแล้ว ใช่พอดีช่วงนี้ก็เล่น .A อยู่นะคะ ช่วงพักก่อนแต่อันนี้เครื่องมาใหม่ขี้เกียจเล่น .A เลย แล้วกดพอมาช่วงนี้พอโหลด .A เสร็จปุ๊บโอ้สบายใจเล่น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 เลยค่ะ เฮ้ อ๋อพูดถึง .A มีอะไรจะตลกตลกให้ฟังค่ะคือว่าถ้าอันนี้ไม่รู้นะว่าจะเล่น .A หรือเปล่า แต่ว่าตอนนั้นเล่น .A อยู่เอ้ย พี่เล่าให้ฟังไม่ใช่พี่สแฮนะหรือพี่น้องก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเล่น .A ปุ๊บเขาเป็น Bloodseeker นะคะเขาจะมี ulti ว่าถ้าเกิดเขาจะใส่ ulti ใส่คนใช่ไหมแล้วเขาก็จะบอกแล้ว ulti เขาทำว่าถ้าเกิดว่าใครโดน ulti แล้วอ่ะเดินอ่ะเลือดจะลดแล้วปรากฏ ทีมตรงข้ามค่ะคือ Anti-Mage กับปัตซึ่ง Anti-Mage อะค่ะโดนใส่ skill นะคะเขาก็จะเดินไปไหนไม่ได้แล้วเลือดเหลือกระติดเดียวใช่ไหมคะ โอ๊ย กลับบ้านไม่ได้อ้าว แล้วปรากฏว่า ก็แบบว่า ปัดก็หวังดีว่าจะฉุเอาเขาอะออกมาจากตรงนั้นปรากฏว่าปัดก็เป็นพวกเดียวกับ Anti-Mage ค่ะก็หวังดีว่าปัดอะมี skill ว่าถ้าเกิด hook อะจะพาเพื่อนอะจะพา คือถ้าเกิดเขา hook เมื่อไหร่อะ เขาจะเป็นการเหมือนว่า เขาอะนะก็จะกลับบ้านเอ้ยไม่ใช่กลับบ้าน <laughs> คือเขาบอกว่าจะเป็นการพาศัตรูหรือว่าใครก็แล้วแต่ มาหาตัวเขาเขาก็หวังดีว่าไม่อยากให้ Bloodseeker ตี Anti-Mage จนตายใช่ไหมคะเขาก็เลยหวังดี hook เข้ามาค่ะปรากฏช่วยอะไรไม่ได้ฆ่าเพื่อนตัวเองตาย ดี เจริญอ้าว ฉันจะกลับบ้านยังไงอ่ะ Q อะไรวะเนี่ยอ้าวกด Q แล้วจะกลับบ้านยังไงอะ จะกลับบ้านยังไงอะเนี่ย F อะไร O อะอะไรอ่ะอันนี้ไปกดเป็นของนี้ นี่ตรงนี้ นี่คือดิฟอ้าวแล้วจะกลับบ้านยังไงอ่ะ โอ้ไม่กลับบ้านไม่ได้ งั้นมิมี่ว่าถึงเวลาที่มิมี่นะควรจะหยุดคลิปตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกด sub กดไลค์และกดแชร์กันนะคะอย่าลืมติดตาม